อะไรอ่ะ
ก็อาจจะใช่
โค้ก
ไม่หรือปกติอยู่แล้ววะ
มีขาวโฟ
กินเยอะซะด้วย
ไม่เยอะนะ
สวัสดีค่ะ มาแล้ว
ปกติ
วันนี้มาส่ง คุณแม่แล้วก็หมูอ้วนกินข้าวนะคะ แต่ว่าเรากินนี่
ชื่อนูรินค่ะ
เรากิน
ไม่ได้ชื่อหมูอ้วน
หมูอ้วน เขาเรียกไม่ถูกกันนะคะ ตอนนี้โซแบมกิน
เร็วยังว่าไหนไม่รู้เลย
อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะส้มโอ
ส้มโอ
เพราะว่าอิ่มมากกินข้าวตอนเช้า แล้วบอกว่าวันนี้ไปตัดแว่นมาด้วย
นี่นี่
แต่ว่ายังไม่ได้ใส่ เพราะว่าสายตาสั้นลง
มึงมองเห็นได้ไงกูอยู่ตรงนี้กูยังมองไม่เห็นเลย
คือหนูชอบกินส้มโอมากช่วงเนี้ย
อยู่ร้านข้าวเลยบอกว่าพี่เขาไม่มาแล้วผมครับ
คือติดส้มโอสุดๆ สวยจังเลยขอบคุณค่ะแว่นมานี่มานี่
พี่เขาทิ้งผม เอาก็พี่เขาทิ้ง
ทุกคนทานข้าวกันยังตอนนี้กี่โมงจะหกโมงแล้วกินข้าวกันยังคะ สวัสดีนะคะทุกคน สวัสดีนะคะ วันนี้เราจะมานั่งกินข้าวกับทุกคนนะ
แต่อยู่ตรงนี้ก็ไม่เปียกนะมึง
อะไรนะ
อย่างน้อยอยู่ข้างในเนี้ยก็ไม่เปียก
ข้างนอกก็ไม่ได้ร้อนเลย
กูเปียกไงกูรู้ตัว ทุกคนวันนี้มีเรื่องเศร้าจะมาเล่าให้ฟังคือ
เศร้าอะไร
อยากกินป้านีแต่ป้านีปิด ป้านีปิดโชว์เลยทุกคนคืออยากกินมากกุ้งแช่น้ำปลา
ร้านก๋วยจั๊บเนี่ย
อืม
แต่มันมากับไอ้นั่นไงมากับน้ำ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะกินข้าวกันยัง ใช่จะบอกว่ากินส้มโออ่ะดีต่อสุขภาพด้วยนะคะทุกคน
ใช่
มากินก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
แต่เดี๋ยวนี้แม่พี่แบมเขาใจแข็งเนาะ เวลาเขาส่งเรากินข้าวเขานั่งดูเราอะ
ทางตันทางตันละ
<laughs> จริง
อุ้ยสวัสดีค่ะอุ้ยคนขึ้นแล้วอ่ะทำไมคนขึ้นเยอะจัง เอฟ ซี จากสปปลาวสบายดีสบายดีกินข้าวแล้วบอ กินข้าวอะไรยัง
ป้ากำลังจะกินสเต็กกับอูนิ
กำลังโอ้โห
ป้าเจบอก
ไฮโซเกินป้า แบ่งกันกินได้บอ กำลังจะทำงานค้างสู้ๆนะคะวันนี้แจ้งเตือนหนอ บางคนแจ้งบางคนไม่แจ้งน่ารักที่สุดในสามโลกขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ วันนี้ไปตัดแว่นมาด้วยแต่ว่ายังไม่ได้ใส่ เดี๋ยวจะโชว์แล้วกันว่าตัดทรงไหนมา เพราะว่าสายตาแบบสั้นลงนะคะทุกคนเคยทำเลสิกแล้วรอบนึงแต่ว่ามันกลับมาสั้นอีกรอบ แว่นนี้ใส่แล้วใส่เลยค่ะถอดออกไม่ได้ เอ้ยวันนี้มาวันนี้แจ้งเตือนนี้เด้งปุ๊บเข้ามาเลยคิดถึง
ขยับแว่นหน่อย
ค่อนข้างลอยนิดนึงแว่น แว่นไม่โหลดจมูกให้ด้วยนะ ใครเข้ามาแล้วพูดคุยกันได้นะคะ กินข้าวอะไรกันตอนเย็นทุกคนช่วยเมนมาบอกหน่อย วันนี้จะบอกว่าตอนเช้ากินน้ำพริกตาแดงไปอร่อยมาก
มึงไม่มีเนี่ย
คือติดใจกับน้ำพริกปลาสลิดรสต้มยำสามารถกดได้เลย
อร่อยมากเมื่อเช้ากินคู่กับไข่ต้ม
ใช่
กูวาร์ปเลยเหี้ย
คือถูกต้องเนาะกินกับไข่ต้มอ่ะกับข้าวสวยร้อนๆอ่ะ ปักให้แล้วนะคะสามารถกดได้เลย
ใช่
และเดี๋ยวนี้อันนี้กำลังดังเว้ย ไอเขาเรียกว่าปลาร้าไม่เห็นไหมใน TikTok อะที่เขาจะชอบแบบเอาข้าวแล้วก็เอาปลาร้าราดแล้วก็แบบใส่พริกป่นอะไรเงี้ย อยากลองกินกินพรุ่งนี้ไหม ปลาร้าต้มแล้วไง
ยังอ่ะ
ปลาร้าต้มแล้วกินได้สิ
ปลาร้าต้มมาต้ม
ใช่หรอ
นี่ไงคนละครึ่งไงคนละครึ่ง
เพราะว่าปลาร้าใส่ส้มตำก็ปรุงสุกมา
แบ่งกัน
ก็ใช่ไงที่ปรุงสุกอะกินไม่ได้หรอ
ไม่ได้มันแตงไม่ต้องกิน
ทำไมล่ะอยากกินอะ
โอ้ยฟังกินเตือน
เอาแบ่งทีนี้ด้วยแบ่งทีนี้
ก็อยากกินอะ
อย่างน้อยก็สามเดือนก็เนาะ
ใช่หรือเปล่า
อันตราย
ทุกคนปลาร้าต้มสุกมันก็กินได้แล้วหรือเปล่า
ไม่ได้
ยังไม่ได้
ขนาดวันนี้เราจะไปกินอะไรเธอยังต้องไปส่งเราเลย แต่ละที่อ่ะกินก็ไม่ได้เนาะ
อิ่มไงเพื่อนไอ้เจ๊ดีมากเต้
พี่เดีย อยู่ที่ไหนอ่ะ
มันหมักมาก่อน
มากรุงเทพหรือยัง ไม่ได้ค่ะว่ะมันหมักมาก่อนแต่มันต้มแล้วไง
ที่ซ่อมเยอะเหรอไอ้ที่ที่ตะเกียบมันได้
แต่มันต้มแล้วเหรอ
รู้แล้วแม่ รู้แล้ว เขาดื้อไงเขาไม่กินหรอกเขาดื้อ รู้แล้ว ไม่สั่งมาเลยเดี๋ยวกินเอง
มันเด้งออกมาเอง
ทำไมเหลือกำอ่ะ
ใครบอก
ไม่ใช่มันแค่แบบ มือมันไม่ชินเฉย
คือไม่หิวทุกคนคือวันนี้กินโปรตีนไปเยอะมาก แต่ว่าหมายถึงว่าอยากกินแบบที่เขากำลังฮิตกันใน TikTok ไงที่เขาเอาข้าวสวยแล้วก็เอาปลาร้าราดแล้วก็เอาใส่พริกป่น บีบมะนาวนิดหน่อยแล้วก็กินแอมค่ะ
ๆอย่างเงี้ย
มาถึงอะไรเนี่ย
คืออยากอยู่ง่ายกินง่ายแบบเนี้ยเป็น feel feel อยู่ที่ห้องเข้าใจปะ
ทุกคนวันนี้จะเล่าอะไรให้ฟังเราโดนตีเยอะมาก
อะไรเพิ่งโดนตะกี้รอบเดียวโดนตีเยอะมาก
สองรอบแล้วนะวันนี้
ฮะ สองรอบไหนหนู
ในห้องน้ำเมื่อวานก็โดนอีก
ฮะ อยู่อย่างนั้นเนี่ยว่าแต่นี่อยู่อย่างนั้นทั้งวันทั้งคืน
ทุกคนคือคนเรามันก็ผิดพลาดกันได้ใช่ปะ เนี่ย กำลัง อ่าตรงตู้จอดรถ ตรงป้อมทางออกแค่หยิบผิด
มันผิดมหันเกินทุกคนมันไม่ใช่ใบไม่ได้เหมือนกันเลยแล้วใบแบบ
คือไม่ได้มองไงคือเอาไว้ข้างรถ
คือสติอ่ะควรมีก่อนอันดับแรก
คือเลยหยิบคีย์การ์ดคอนโดให้เขาแล้วแล้วพี่พนักงานก็ฮะ อ๋อแล้วก็นี่ก็เลยบอกอุ้ยขอโทษค่ะกำลังจะเปลี่ยน
เออแล้วก็เอาหน้ามาบังฟิลเตอร์เอามือมาบังฟิลเตอร์อีก
เจอเลย ฝ่ามืออรหันต์บอก ดูก่อน
เวอร์ หมอกเอี้ย
เรารู้ไหมพี่พี่พนักงานบอกว่าอุ้ยตีดังออกมาจนได้ยินเลยค่ะ
อ๋อ
ใช่ไหมแม่เป็นพยาน
อ่ะทุกคนจะเชื่อใครเอา
อ่ะแม่พี่พี่พนักงานบอกว่าตีดังแต่เขาได้ยินเลยเนาะ
แล้วมันดังไหมเอ้ยแล้วมันแรงไหมก็ไม่แรง
แรงค่ะ เอาแรงไหม เต็มสิบให้
แรง แรงตามความตกใจของโนริน
<laughs>
โนรินตกใจอย่างนัก
คือเขากินแค่เนี้ยนี่ก็อยากแบบว่าขอกินนะแต่สงสาร เพราะเพื่อนชอบ
คือช่วงนี้ชอบกินมากเอาไปดิ
เนี่ยมันจะดูอะไรมันจะอร่อยไหม
ชอบกินมากิน ไม่เอาเอาแค่ซีกนั้นพอ
อืมอืม
เอาไปเอาจากแม่นะ
ไม่เอาหมดเนี่ยเอาแค่นั้นอ่ะ
อืมอืม
บอกว่าอุ๊ย
จำเป็นต้องเอาทุกคน
เอาเถอะ
เห็นไหมทุกคน
มันคือเรื่องปกตินะทุกคน ไม่ต้องตกใจ
วันนี้วันหยุดเชื้อโรคไม่ทำงาน
หยุดเลย
วันหยุด
สวัสดีค่ะทุกคนกินข้าวกับอะไรกันทำไมทำไมยังไม่มาอีก
ไม่ใช่วันหยุดเออวันหยุดอ่ะ
คนไทยด้วยกันอะไรยอมได้อย่ายอมนะคะถูกต้อง ถือคตินั้นมาตลอด
หน้าตาก็สวยไม่น่าชอบมองแรงเลย เนาะแม่เนาะ
เออเออเออ
หน้าตาสละสลวย ชอบมองตาขวาง
อะไรมึงต้องขออะไร
หางตาพิฆาต
อืม
ทำหน้าปกติค่ะ
ผมบ้างเป็นเปลือก
ไม่ต้องกิน คายออก
ถ้าเราชอบวันเนี้ยมันก็กินมะระเป็นของ snack อะ กินเป็นแบบของเล่นอะของ snack อะมันน่าจะ
แต่อันนี้มันไม่ค่อยเปรี้ยวอ่ะคือชอบกินเปรี้ยวๆอ่ะ
ตะว้าเนาะแต่น้ำส้มมันเปรี้ยว
ทุกคน
จิ้มน้ำตาลเหรอ
เปรี้ยว พอแล้ว
ฉันว่าชีติดน้ำตาล
หยุดต่อยตีเพื่อแม่ได้ไหมลูกอ่ะ อันนี้ไม่ได้ตีกันเลยนะคะ อันนี้คือโป๊กติเด้อ คือจะบอกให้นะทุกคน
ไม่ต้องฟัง
คือ <laughs> คือจะบอกว่า
ว่า
คิดถึงบ้านมากเพราะว่าตอนกลับบ้านไปอ่ะคือไปซื้อส้มโอแพ็คคือใหญ่กว่านี้แพ็คแบบใหญ่เลยอ่ะเต็มเลย ให้ทายว่าเท่าไหร่พิมพ์ขึ้นมา แล้วให้ทายว่านี่เท่าไหร่
ต่อไปไปไหนเที่ยว
คืออันเนี้ยซื้อมา ร้อยห้าสิบ แพ็คนี้นะแต่ปกติอะสั่งออนไลน์มาที่บ้านนะ จะราคาอยู่ประมาณสองร้อยยี่สิบ แต่ที่ที่เชียงราย กล่องใหญ่มาก
จะหมดแล้ว
ยี่สิบบาท อร่อยด้วย เปรี้ยวโดนใจ
น้ำเหี้ย
ส้มโอจ้ากินไหมจ๊ะ
สี่ล้านละ
ส้มโออร่อยอร่อยจ้า
มึงซื้อตอนนี้สามล้านเก้าถ้ามันขึ้นสี่ล้านมึงขายไปก็ได้แสนนึงนะ
จริงๆราคาขายถูกมาก
เอา
ยี่สิบบาทนะทุกคนแกะให้ด้วย
อ๋อไม่มีตังค์โอเค
เมื่อไหร่จะถึงคิวกู กูไม่ไหวละ กูท้อ
ข้างนอกมาทีหลังนะทำไมได้ก่อน
ดูแบบดูฉลาดปะ
มาก่อน
ขายได้เอาแสนนึงตรงนั้นที่ขายได้ไปล้านนึงเอาแสนนึง
ก่อนที่ไหน ไม่มีคนนั่ง
เมื่อกี้กูถึงขั้นเช็คว่ากูกดสั่งไหมซึ่งกดสั่งจริง นานแล้วเหมือนกัน
ไม่แต่ว่า ผลไม้ที่เชียงรายอะถูกมากจะบอกว่ามันออกเยอะมากทุกคนพวกแบบลำไยอะไรเงี้ย
อุ้ยอยากกินแต่ว่า
ปีเนี้ยผลไม้เยอะ
ค่ะอุ้ยแม่
อ่า แต่
เอาไปไปกูสั่ง
ให้สั่ง
แม่ไง
สั่ง
แม่อยากกิน
อะไร
เมื่อกี้ อันเนี้ยแต่แม่ว่าห้ามบอกแบม
โนรินโนรินก็
คือตะกี้มันสามารถกินวัวได้ตัวหนึ่งอะ
สร้างเลยอ่ะมันจึงว่า
เราจะไปไหนต่อ
ใช่จะบอกว่า
หกโมงก็กลับแล้ว
ลำไยตังเหนือคือน่าขนาด ลำไยก็คือขายแบบโลละสิบบาทจริงเชียงรายอะ
เล่นบ่อยเกินเล่นบ่อยเกินเดี๋ยวโดน ลงก่อนก็ได้ถ้ามีหาที่ลงไม่ได้มันก็เดินกลับกูกู
กินทำไมนะ
เสื้อกินจะกินหมดไหม
แต่แบบนี้อร่อยกว่านะแบบเคยกินแบบที่มันเป็นอันใหญ่ๆอ่ะไม่อร่อย
เกี๊ยวอวบอ่ะ
รู้ไหมว่าแถวนี้มันมีอะไรบ้าง
อันนี้เกี๊ยวหุ่นเกี๊ยวหุ่นดี
อุ้ยหนูก็อยากกินทุเรียนหนูชอบกินทุเรียนทอดมาก ลำไยลำพูนแพงโว้ อันนี้เคลมละเจียงไฮ้ขายสิบบาทลำพูนขายแปดบาทว่ะ
คุ้มมากพี่เล็ก
ร้านต้มมาร้านต้ม
อุ้ยแม่อยากกินแต่โนรินชิมก่อน
อืมกินกันละ
คือมันกินทุกอย่างอะไม่อยากกินมันไม่กินเลยเลยแต่ว่ากินทุกอย่าง อืมน่ากิน ตอนแรกแม่ อืม
อันนี้คือเย็นตาโฟเหรอ
น่ากินมาก ไม่เป็นไรเพราะเรายังอิ่มอยู่
จุลินสั่งอะไรอีกนะ
เออชอบกินส้มโอเหมือนกันบ้าง
แค่นี้ใช่ไหม
จะบอกว่าเมื่อก่อนอะ
ข้าว
ข้าวด้วยเหรอ
แบมไม่กินส้มโอเลยแล้วแม่ขายส้มโอด้วย คือแม่ขายส้มโอเยอะมากแต่ไม่กินเพราะว่ารู้สึกว่ามันขมเมื่อก่อนอะ
ไม่ชอบเหรอ
ไม่ชอบแต่โตมาคือชอบกินส้มโอมาก
อันที่ผมคือทองดี
ก็ยังลองดี
ไม่อันนี้ขาวใหญ่ทองดีจะเป็นสีชมพู
อ๋อเหรอ
นั่นน่ะมันจะขมจิ๊ดปาก
อะไรนะเขาใหญ่
อันนี้ขาวใหญ่
เขาใหญ่
ทอง ขาวใหญ่
อ๋อ
ไม่ชอบกินสีชมพูมันหวานอะ
อันนั้นเป็นส้มโอ ทองดีเอาไว้ตำ
ท้องด
ชอีบกินแบบเปรี้ยวๆอ่ะใครชอบเหมือนกันบ้าง
เธอกินทุกอย่างที่มันส้มค่ะคุณโซ
แต่ทองดีจะ เปรี้ยวอมหวานนะ
แล้วโต๊ะก็กินเหลือเกิน
อร่อยไหม ไม่อยากปรุงเยอะ
ไม่ใส่แต่น้ำปลาไม่ปรุงแค่นั้น วันนั้นที่ฉันจะมาหาเธอกรุงเทพอ่ะฉันไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวฉันไม่ใส่น้ำตาลแล้ว ฉันโดนเธอห้ามใส่น้ำตาล
เพราะว่าแล้วตอนนี้เลิกเริ่มอยากกลับเชียงรายละ เพราะอยากใส่น้ำตาล
ไม่
อยู่คนเดียว
ไม่วันนั้นก็ไม่ใส่แล้ว
ถ้าพิมพ์สยาม
เสียงแบงค์จะบอกว่าห้ามใส่เนี่ย
ถ้าพิมพ์สยามเคยกินไหมอะ แบมเคยกินหรือเปล่า
ใครวะ
ถ้าพิมพ์สยามคือสีชมพูปะ ใช่แต่ว่าไม่ชอบสีชมพูอะมันหวานนะทุกคน ทุกคนรีบกินข้าวกันนะคะ เดี๋ยวมันจะค่ำ เดี๋ยวจะเป็นกรดไหลย้อนกันนะ อาจจะเป็นท้องอืดกรดไหลย้อนได้ ไม่เยอะมากเลยนะ
เยอะเลย
ทุกคนเขาได้ยินไหม
ไม่ขึ้นหรอก
แอบหวานอะ
คิดถึงทุกคนเหมือนกันนะ คิดถึงมากๆเลย
มากแค่ไหน
มากเท่าฟ้า
เฮ้ยเมื่อคืนเหมือนเราแบบ นอนกอดกันแป๊บนึงป่าวะ
กูจะกอดมึงแล้วมึงก็เกลี่ยกูออก
ไม่อันนั้นก่อนนอน แม่แล้วมันด่าหนูด้วยนะ
ผ้าห่มไปค้อนไผ่กับสุด
มันด่าหนูว่าเสียออกหาพ่อมึงเหรออ่ะ
อะไรวะ
เออ
แต่ละอย่าง ชอบ fake news เนาะ เปรี้ยวค่ะเปรี้ยวอมหวาน ให้โจแบมบอกฝันดีหน่อยจะหลับแล้วเหรอ
อยู่เมืองนอกเปล่า คนละ time zone
คือสุขภาพดีมากเลยนะนั่งานอะ
มันจะเข้ากูจะมา
รู้ว่าหิวใจเย็นๆมันเริ่มหวานแล้ววะ
จริงเหรอ
มันไม่เปรี้ยวสักอันเลยเธอ
อะไร
เนี่ยมันไม่เปรี้ยวสักอันเลย
ที่แม่กินก็หวานเนาะ
หวาน หวานหมดเลยทั้งสองอันเลย
อืม อยากกินเปรี้ยวอ่ะ
แต่ทองดีถ้าแกจักกบจะบะขม
อืม
คือมันมีกี่กี่สายพันธุ์อะส้มโอเนี่ยทั้งหมดอะ
เยอะอยู่แต่บ้านเขาจะมีทองดีบ้านเราจะมีทองดี
จริงเหรอ แต่บ้านเราไม่อร่อยเหรอ
ของเชียงของจะอร่อย
ทำไมเมื่อก่อนกินแล้วมันขมอะ
โอบ้านไง
อ๋อ
โอบ้านนี่จะขมปาก แต่ถ้าทางตังเชียงของเนี่ยทองดีจะไม่
แล้วมันขมเขาก็ยังกินกันอยู่เหรอ
กินมันไม่มีของกินไง
ทำไมนะ
เกี่ยมของกิน มันหายาก
ก็ลิ้นจี่ลำไยก็มีเบลเลอร์คิดเลยอย่างไปกินอันน่ะ
มันก็หน้าไผ่หน้ามันกับหน้าโอเขาก็จะนักตามโอ้ย
แล้วก็กินขมๆอันน่ะ
แต่แม่ไปกินนะผมป้าอืม
แล้วขายทำไมอ่ะ
ขายเพราะไม่ชอบกินนี่แหละ
ต้องเอาไปเล่าไว้มันลืมต้นสักสามวันถึงจะกินอร่อยทองดีอ่ะ
สรุป เธอรู้สึกโกรธแม่เรื่องอะไร
ทองดี
เรื่องทองดีขม
อืม
ก็เลยฝังใจ
ก็ยังไม่รู้เลยว่าพันธุ์ไหนรสชาติยังไงถ้า ถ้าเลือกก็เลือกสีขาวอ่ะไม่เลือกสีชมพูอ่ะ
งั้นจะบอกว่า สรุปเรื่องเมื่อวานที่จะเล่าอ่ะ สรุปอ่ะโกรธแม่เรื่องอะไร เรื่องทองดีขมเหรออืมเหรอ มึงตอบกูอะ
ใครแม่
ตัว นูลิ้นถามตัวแล้วตัวก็เอออี ตัวเออถึงเรื่องโอ้นูลิ้นถามเรื่องตัวว่า
บัดเดี๋ยวนี้เขาอู้เรื่องเดียวกันแล้วเนี่ย
จะเล่า
บอก
รู้สามคนเนี่ย
แม่ก็แบบอู้เรื่องเดียวกันแต่นูลิ้นถามแบบเรื่องหนึ่ง
Hello hi ครับผม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้โหสั่งโคตรเยอะอะ
อยากกิน ปลา
คนที่บอกว่าแม่สั่ง เกินสุด
เดี๋ยวจะกลับบ้านละ อยู่แบบอดอยาก อยู่แบบทำอกผัดกะเพราอกไก่กินทุกวัน
หอมนะคืออะไรอ่ะ
อืม สับกระเทียม อืม
อืม
หกสิบห้าบาทเขาให้เยอะป่ะ
ใช่เหรอ
หมดเนี่ยสามสองร้อยแปดสิบอ่ะ
ชิมหน่อย
จริงเหรอ
ทำตกทำไมอ่ะ แกล้งไงแกล้งแม่แกล้งแม่ อร่อยไหม
ไม่อร่อยอ่ะ
ผมมาก
ลองจิ้มเหมือนกัน
ตัวแรก เดี๋ยวคนบางคนไม่พอกินไม่อิ่ม
มีวันหนึ่งแบบ แม่เธอเอาของมาให้ฉันข้างถนน
เริ่มขมละ
ยืนคุยกันเกือบชั่วโมง
ตรงไหน
ใต้สะพาน
ที่ใด
ตอนนั้น
ตอนไหน
อ๋อ
ทำอะไร
เมามอยมั้ย
อร่อย
คือทุกคน ไม่ต้องสนเลยนะจะบอกว่าเรื่องราวทั้งหมดอะ นูรินไม่ใช่เพื่อนสนิทแบมนะคะ แต่เป็นเพื่อนสนิทคุณแดงนะคะ เขาเป็นเพื่อนกันนะคะ เขาสนิทกันมาก
ว่า
อะไรอะ
ฮะ ไปซ้อมไหมเนี่ย ไปไป ซ้อมเสร็จยัง
จริงๆ เขาเป็นเพื่อนกันเขาคุยกันทุกวัน
ไว้คุยกันเนอะ กินข้าวอยู่ ครับอืม ใช่ทุกคน
ตอนเขาตอนเขาอยู่เชียงรายเขาก็คุยกันทุกวัน
คุยกันทุกวันจนหูไม่ดีเหมือนกันแล้ว นี่ว่านี่ติดแม่มาตัว อิ่มแล้วห่อกลับบ้านไปกินพรุ่งนี้ อืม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 
จริงว่ะ โนรินคือลูกคุณแดง ต่อยแรง โนรินเพิ่งคบกันได้ สาม สามสามสามชั่วโมงเอง ยังคุยกันไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
ไม่มีการฟัง
ไม่เขาเป็นเพื่อนกัน อันนี้เพื่อนแม่ เอาละ
ขอเคี้ยวช้าๆนะ ออกร้านนี้ทุ่มหนึ่ง
มันไม่เปรี้ยวเลยอะ
ห่อยายิงแกยิงใจเปรี้ยว แต่ถ้าตัวเจอทองดีจิ๋วผมนะตัวจะชอบรสชาติ
เอามาแกะเองมันจะขมปะ
มันต้องซื้อมันแล้วแต่พันธุ์แล้วแต่ต้นแล้วแต่พันธุ์
แบมยังอิ่มอยู่เลยค่ะ แบมกินข้าวเมื่อเช้าไปกินทำไข่เจียว
น้ำมันมะกอก
ทำไข่เจียวกินกับน้ำพริกตาแดงแล้วก็น้ำพริกปลาสลิด รสต้มยำ
แต่ใครเจอน้ำมันมะกอกนะทุกคน
แล้วก็ แล้วก็มีอะไรอีก
ต้ม
ตัวจริงชง
ต้ม
เออแล้วก็โปรตีนแล้วก็ไข่ต้มอีกไข่เจียวแล้วก็ไข่ต้มแล้วก็โปรตีนอีกคืออิ่มเลยอ่ะอิ่มยาวเลยอ่ะ จริง
วันนี้เกินร้อยแล้ว
แต่รู้สึกว่ากินโปรตีนแล้วมัน มันอยู่นานมาก อะไรเกินร้อยคือ
โปรตีน
แค่ชงก็สามสิบแล้วอ่ะ ไข่เท่าไหร่ เจ็ด ต่อฟอง ไข่ต้มกินไป มันต้องเกินน้ำหนักหรือว่าคูณสองนะ
คูณหนึ่งจุดห้า
อ๋อ
อาจจะยังไม่เกินแต่อิ่มแล้วก็พอ
ใช่โปรตีนฉ่ำมากแต่มันเป็นโปรตีนแบบมันมีแต่ไข่ไง เดี๋ยวก็เออแต่ว่ามีเนื้อมีหมูด้วยเมื่อวานเอ้ยเมื่อเช้ามีหมูนึ่ง
ไข่ดีแล้ว หมูนึ่ง
ซูชิอร่อยมากว่ะอูนิอร่อยมากยังกินไม่ได้อะกินอูนิมากเลยอะ
ป้าหยุดป้า
เป็นบาปนะคะ ค่ะ ค่ะ ถ้าไม่ออกกำลังก็เท่านั้นใช
อันเท่าไหร่คะ
่ กินแค่ เราอิ่มค่ะ ใช่ แต่ว่าคือโปรตีนมันเยอะไงทุกคนเข้าใจปะ
ไม่มีแบงค์อ่ะ <laughs> พี่ไม่เล่นของเล่นอันนี้ค่ะ
ถ้าไม่ออก
น้องไปนะน้องไม่คุยกับกูนะ
ก็ตัวเก้าบาทเจจะเอาแล้วก็ไปดูเหมือนอู้
กูจะเอาแบบไม่มีแบงค์มีแบงค์วอนเต็มกระเป๋าเลยแบงค์เกาหลีอะ
เพราะว่าคือพอออกจากโรงพยาบาลใช่ไหมทุกคนปัญหาคือแบมอะท้องอืด ก็เลยต้องปรับรูทีนใหม่หมดเลยคือช่วงนี้ก็คือนอนเร็ว ตื่นเช้า
สี่ทุ่มครึ่งอะ
นอนเร็วตื่นเช้าแล้วก็ไม่ไม่ทานดึกแล้วก็ เคี้ยวนานขึ้น แต่กูสังเกตว่ากูเคี้ยวนานขึ้นแล้วนะกูพยายามแบบ กำหนดตัวเองอะ เพราะว่าไม่งั้นก็คือหนักเพราะตอนแรกเป็นกรดไหลย้อน ก็ว่าหนักแล้วท้องอืดหนักกว่า รู้สึกแบบ
เอาอื่นจนแบบหมอนทางเดินอาหารต้องช่วยดูอะ
เออต้องกินยา ทุกคนก็อย่าทานดึกกันนะ เดี๋ยวมันจะมีปัญหาระบบแบบย่อยอาหารอะไรเงี้ย สวัสดีค่ะใช่มันเป็นคนเคี้ยวไวคือแบบเขาเรียกว่ากินเร็วเป็นคนกินเร็วเคี้ยวไม่ละเอียด อะไร
กูเกือบมาปืนละ
เห็นคนจะแบงวันจอมาโยเนียนด้วยใช่ครับ ใช่ทุกคนทุกคนอย่าชะล่าใจในการแบบไม่ดูแลร่างกายตัวเองนะเอาอย่างนี้คือจะบอกว่าการจะเป็นอะไรแต่ละทีอ่ะคือร่างกายมันไม่ได้มีสัญญาณบอกเราเลยนะว่าเราจะเป็นหนักเป็นน้อยเป็นมากขนาดไหนอะไรเงี้ยพอมันเป็นมันเป็นเลยนะทุกคนเราเลยบอกว่า อย่า อย่ามาดูแลตัวเองหลังจากที่รู้ว่าตัวเองแบบมันหนักแล้วมันป่วยแล้ว
ป่วยแล้ว
ให้ดูแลตัวเองตั้งแต่ตอนนี้เลยแล้วคนที่ หนักที่สุดที่เราเจอตอนนี้น่าจะเป็นแม่ เพราะว่ายังไม่ฟัง พูดมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว แต่เดี๋ยวนี้คือก็แล้วแต่ละถ้าสมมติไม่กลัวเนี่ย
เขาเจอแม่หนูไซโคมาทุกคน
ต้องเจอหน่อย เพราะว่าเขาเป็นคน ไม่ฟัง ใช่ค่ะนาก็ป่วย ไม่ได้ไปเยี่ยมนะคะเพราะว่าเราก็เข้าโรงพยาบาลเหมือนกัน
แต่โทรหาตลอด่
ใช โทรไปหาคณะแต่ว่าไม่ได้ไป ตอนนั้นยังเข้าโรงพยาบาลอยู่เลยยังไม่ได้ออก
เมาส์มอยแบบเปิดกล้องเป็นเพื่อนกินข้าวพร้อมกันเลยทุกคน แล้วหัวเราะใส่กันด้วยนะชุดคนป่วยทั้งคู่
สภาพ ส่งไม้ต่อเวอร์ เริ่มแหลกละเริ่มแหลกละร้อน โอเคทุกคนเดี๋ยวไปก่อนนะ ทุกคนอย่าลืมทานข้าวกันด้วยนะคะไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย อย่าลืมทานข้าวกันนะ บ๊ายบาย สิวขึ้นหนึ่งเม็ด เฮ้ยพี่นะ